The strings and the drum call out to each other.
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพีทกับช่อง TP tato กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Rov นะครับ วันนี้พีทจะมารีวิวสกิน Lauriel สกินใหม่นะครับ เพิ่งเข้าวันนี้แหละครับ ชื่อสกิน Twirling Dancer นะครับ อ่า อ่า ใครเป็นเมน Lauriel นะครับ สามารถไปกดซื้อกันได้นะครับ อ่า สกินมาขายในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จาก หนึ่งพันสองร้อย นะ ถ้าหมดช่วงนี้ไปก็จะขึ้นไปราคา หนึ่งพันสองร้อย นะครับทุกคน ถ้าเพราะฉะนั้นอ่ะรีบซื้อกันด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีส่วนลดให้นะ อ่ะซื้อแล้วได้อะไรนะครับ ก็นักเต้นสุดนุ่มนวลและสง่างาม ก็คือเหมือนอ่าเป็นโมเดลเนี่ยเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลนะสไตล์นักเต้น อ่าใช่ แล้วก็เสียงนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ <laughs> เสียงนะครับ เป็นเอฟเฟกต์เสียงเครื่องดนตรีโบราณนะครับ ของจีนเนาะ มันประมาณจีน จีนบวกไอจีนบวกแบบแขกอะดูชุดนี่ ชุดก็เหมือนแบบตรงผ้าเหมือนจีน แต่ว่าตรงกางเกงอะเหมือนกางเกงแบบอลาดินอะเออ แขกๆเนาะ แต่หัวเป็นไทย แล้วก็เสียงพูดอ่อนโยนและสง่างามนะครับ แล้วก็พื้นหลังอลังการงานสร้างนี่ไง แล้วก็แอนิเมชันหรูหราและสูงส่ง เอฟเฟกต์วาร์ปได้เอฟเฟกต์วาร์ปด้วยนะครับ แล้วก็ก็โปรไฟล์ด้วยนะครับ ทุกคน ก็ใครเป็นเม Lauriel นะครับ ห้ามพลาดนะครับทุกคน อ่ะ งั้นเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ไป
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
ยินดีต้อนรับ ไป ชิ้นแรกพี่ก็ชอบออกรองเท้าก่อนนะครับ จะได้แบบเดินแก๊งสะดวกสะดวกหน่อย หรือว่าแบบถ้าเราโดนแล้วก็เดินหนีได้เร็วนิดนึง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
<laughs> ก็สกินนะครับ ปีกหายไปนะครับ
Whom do the strings sing?
กลายเป็นผ้าแพรแทน ผ้าแพรจีน แต่ว่าผมมันไม่ใช่จีนน่ะ ผมมัน มันคืออาหรับปะนี่เสียงก็จะดึงดึงตึงตึงเอ้ยอิลูเมีย โดน first ไปแล้วทีมเรา ไปผิดเลนซะอีก
รวมตัว
รอสี่ก่อนนะครับ Lauriel ถึงจะโหดนะ
The colors may fade,
อ่าถ้าไม่มี ulti ก็
but time does not stop.
ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ก็ skill นะครับ skill หนึ่งปล่อยดอกบัวออกไปนะครับ skill สอง skill สองก็อ่ามันจะลำลำเอ้ย ลืมเมียเข้าไป
The song and dance make me happy.
ขอโทษครับหมดจะดู skill skill สองก็จะแบบอ่าเหมือนปล่อยเครื่องดนตรีออกไปนะ ถอยก่อนเดี๋ยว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 ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยสี่แล้วนะครับ
ถอย
แกงได้แล้วเอ้ยมาไม่ทัน
Dance with light step.
ลำไปเลย
Defeated an enemy.
อึสโอ้ยเจ็บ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 ก็คอมโบนะครับก็
รวมตัว
Reflected rainbow.
ถอยก่อน
ถอย
An ally has been defeated.
เพื่อน โอ้ย มันเยอะ
Enemy double kill.
ขอจบฮิวนะมูลาดไม่มีมานาแล้วไม่เอานะแก๊ก
ศัตรูหายไปแล้ว ถอย
กลางกลางกลาง
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้
มานาหมดใช่ไหมใช่แล้ว
Silk and gold, a lute and string.
Enemy ultimate.
The exotic flowers are blooming.
ท่าวาร์ปเมื่อกี้เออไม่ได้พูดถึงท่าวาร์ปเลยท่าวาร์ปสวยมากนะทุกคนอ่าให้นาเขาจัดการการไปแล้วกันเดี๋ยวเรา อ่าช่วยบนก่อน
The song and dance make me happy.
Ally has been defeated.
โอ้ย กลับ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  <laughs> แกขอโทษ
An ally has been defeated.
เยอะอะ
Silk and gold, a lute and string.
เนี่ยครับ ถ้าวาร์ป เฮ้ย อื้อหือ
Silk and gold, a lute and string.
ไม่กลับแล้ว ป้อมจะแตก โอ้ย
Ultimate.
แวนหายไปไหนมา
Enemy onslaught.
<laughs> นั่นนะ เดินไถ เดินไถกำแพง หินแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
เราไม่อยู่นะ
ถอย
โอ้ ใกล้ตายหมดเลยอะ
Veda, Linko Sonyan Kozil.
จะรีบไปช่วย
กำลังไปช่วย
จริงๆ อ่า สกินนี้มีท่าเต้นด้วยนะครับ แต่ว่า
Your tower has been destroyed.
เราไม่มี โอ้ ใจเย็น ใจเย็น พี่ใจเย็น
Enemy double kill.
โอ้ย พี่ใจเย็น พี่ใจเย็น <laughs> พี่พี่ต้อง
An ally has been defeated.
รอของก่อนนะ โอเค เดี๋ยวพี่รอของก่อน
Your team has destroyed a tower.
นาคอดันไปแล้วครับ
An enemy has been defeated.
คอมโบนะครับก็ เอ่อ
Sonyan Kozil.
สอง หนึ่ง แล้วก็อันติ หรือไม่ก็หนึ่งสองแล้วก็อันตินะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
จะได้แรงๆนะ อันติก็มี damage นะครับทุกคน มันจะได้ stack ด้วยนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ต้องการกำลังเสริม กำลังไป
The colors may fade, but time does not erase.
An enemy has been defeated.
สุดยอด ถ้าไล่ตามนะ เราก็จะสองหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งสองเราเราตามไม่ทัน <laughs> Lauriel นะเป็นตัวที่เดินช้าตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคน แล้วก็จะไม่นิยมออกรองเท้ารองเท้าเดินเร็วนะ เพราะว่า Lauriel ต้องการลด cooldown นะครับหรือไม่ก็
ระวังพุ่มไม้
For whom do the strings sing and the drums roll?
ดักดีกว่า หรือไม่ก็เอารองเท้า อ่า กันซีซีมาดีกว่านะครับ
Miles away.
ไม่ได้ไปช่วยล่างเลย ทำไมเวลาอัดคลิปแล้วเล่นแปลกๆ <laughs> โอเค กำลังไปนะ
Light step.
เออ
Down.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ช่วยด้วย
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
มาหนึ่ง มาหนึ่งไม่
Double kill.
มาสองไม่ไหวนะ มาหนึ่งได้อยู่นะ ยังไม่ค่อยมีของนะครับทุกคน ทีมเราก็ป้อมนำนะ นำบอกวะเฮ้ยเท่ากัน เฮ้ยไม่เท่า ป้อมกลาง
Your team has destroyed a tower.
ของเรายังอยู่
Sure mean.
เพื่อนดูแลป้อมกลางดีมาก เราไม่ค่อยได้ดูได้อยู่ป้อมกลางเลย <laughs> บวกตลอด
Your team has destroyed a tower.
โอเค ป้อมหายหมดแล้ว
The exotic flowers are blooming.
S S ซุ่มเปาะ ซุ่มเปาะ เยอะมากเลยนะ สี่ตัว ห้าตัวได้มั้งเนี่ย ไม่เอาดีกว่า อี ลูเมียนะอีลูเมีย
The song and dance make me happy.
ดักอีลูเมีย อ่า เขาไม่เดินมา ไปช่วยเพื่อนบนก่อน โอ้แวน โคตรโหด อืม จะตาย โดนไวโอยิง
Silk and gold, a lute and string.
ได้ใช้ท่าหวาเปลืองมากเลย
The colors may fade,
<laughs> เลือดจะ
but time does
หมด
An enemy has been defeated.
not stop. A song that can be heard from miles away.
สกินนะครับ ดูซอฟๆเนาะ หมายถึงแบบว่าดูสีอะ มันแบบดูมีออร่าแล้วแบบ
Onslaught.
ดูแบบพาสเทลนะ
For whom do the strings sing and the drums roll?
สวยสวย ไวโอต้องตาย โอ้ย
ถอย
เอาฟ้าก่อนเอาฟ้า เขาจะให้เราไหมแวน แวนไม่ให้เราด้วย โอ้โห ใจร้ายจัด เราจะไม่ช่วยเธอนะแวน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่ช่วยนะเราไม่ช่วยเธอนะที่เธอแย่งบัฟเรา
ถอย
มาเข้ามาดิ <laughs> ห้าวห้าว เสียงดนตรีอันติมาโคตรเหลาใจแบบตอนบวกกันนะ ลำลำลำ
ถอย
Double kill.
ถ้ามีท่าสองนะครับในตอนบวกอะแนะนำอ่าให้ใช้สองก่อนหนึ่งนะเพราะว่า
skill ultimate พร้อมแล้ว
มันจะเป็น มันจะเป็น skill ที่สามารถทำให้เราหลบได้นะครับทุกคน
Your team has destroyed a tower.
Every
โอ้กลับก่อน <laughs> เว้ย
Silk and gold, a lute and string.
Shut down.
<laughs>
An ally has been defeated.
ไม่ทัน skill หมด
ถอย
skill สองหมดออกไว้ได้
Double kill.
ถอย
อิลูเมียนะได้เราไปเลยนะ หนึ่งนะ อืมไอโอตี dark เหรอ
กำลังไปช่วย รีบไปกันป้อมก่อน
Here
นั่นไงก็แล้ว
Your tower has been destroyed.
skill หนึ่งนะครับสามารถเช็คพุ่มได้นะถ้ามันมีอ่า
The
ถ้ามีศัตรูอยู่ในพุ่มอ่ะมันจะดัง มันจะดังมันจะมีเอฟเฟกต์ skill ดังตึ้ง
รอก่อนกำลังไป
ถ้าโดนตัว กำลังไปเราเดินช้า
Enemy down.
อือหือ
An ally has been defeated.
แรงแรงแรง โอ้ยจะตาย
Has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated
โอ้ Lauriel เก็บหมดเลย
Double kill.
แก๊กดูสวยมากเลยเมื่อกี้ อยากจะขอชมจริงๆ
Your team has destroyed a tower.
โอเค จบไปด้วยดีนะครับ <laughs> มาดูกันว่าใครจะ เอ็ม วี พี ได้อันดับหนึ่งเราเอง นี่แต่นั้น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 อ่า damage สามจุดสามสิบเจ็ดจุด
It was just like today,
เก้านะครับอ่า
the bright light
รับความเสียหาย ยี่สิบจุดสี่
and the shining moon.
สวยงามตามท้องเรื่อง ก็สกอร์ตามนี้นะครับ อ้าวแวนหลุดไปด้วยนะ แต่เราไม่รายงานหรอก เกมชนะ <laughs> ก็ของประมาณนี้นะได้ได้เท่านี้ ชิ้นสุดท้ายมงกุฎยังไม่มา ก็ อ่าป้าป้าแม่แม่ <laughs> ก็อ่ะค่าพลังประมาณนี้นะครับทุกคนก็ เป็นยังไงบ้างครับอ่า skin ใหม่ Lauriel สวยมากนะ คุ้มคุ้มราคาลดแล้ว หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุ้มอยู่นะ ก็ใครเป็นเมน Lauriel นะคะ ก็ไปเปิดกันได้นะครับ ไม่ใช่เปิดไปซื้อกันได้นะครับทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย